สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ หัวข้อแรนดอมในวันนี้ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เจ็ด วัน จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจตะกรุดใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์สอบถามหรือทักเพจสอบถามได้เลยนะคะ ไปดูกันเลย ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เจ็ด วัน ขอให้ได้คำตอบดีๆนะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนค่ะที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ใบแรกขึ้นมานะคะเป็น The Strength นะคะ พูดถึงเรื่องของความแกร่งความเก่งนะ พูดถึงเรื่องของความพยายามเห็นไหมคะ ขวานเนี่ยนะ พร้อมที่จะฟาดฟันนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เจ็ด วันคืออะไรคะ คือความมุ่งมั่นตั้งใจ คือการที่คุณศรัทธานะคะ ในพลังภายในของตัวเองเนี่ยนะมันจะทำให้คุณเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้นะ ต้องเข้มแข็งเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ มุ่งมั่นและพยายามนะ สิ่งดีๆรออยู่นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่า เออ มันยัง ยังไม่ได้เป็นไปตามใจนึก ยังไม่ได้ดั่งใจเรา รอจังหวะรอเวลานะ เดี๋ยวมันก็สำเร็จเองนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะ คอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองนะคะ ให้พรอันศักดิ์สิทธิ์กับคุณอยู่ แล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้าคุณเคยติดในเรื่องของการบนบานนะคะ หรือการที่เราแบบเคยไปขอพร แล้วเราลืมแก้บน เออไม่ใช่ขอพรสิการไปบน แล้วเราลืมแก้บนเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยจะต้องรักษาสัจจะวาจา รักษาคำพูด แล้วไปแก้บนซะ ถ้าลืมนะถ้าไม่ได้ติดในเรื่องของการบนบาน ก็ให้รักษาสัจจะวาจา พูดอะไรไว้ต้องทำให้ได้นะคะ ถ้าบอกว่าจะกินเจ จะทาน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรือเราจะถือศีลห้าให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเคยให้สัจจะวาจาตัวเองไว้ ทำให้ได้ แล้วคำพูดคำจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์มาก พูดเงินได้เงิน พูดงานได้งาน พูดทองได้ทอง วาจามหาราบ วาจาประกาศสิทธิ์พูดร้อยได้ร้อย พูดพันได้พัน พูดหมื่นได้หมื่น พูดล้านได้ล้าน พูดแสนได้แสน นะ เพราะฉะนั้นรักษาสัจจะวาจาไว้ คำพูดของคุณจะศักดิ์สิทธิ์มากๆ นะคะ นะ ความฉลาดหลักแหลม ความมั่นใจในตัวเองนะคะ การวางตัวกลางๆ การที่เราไม่โคลนเคลนโอนเอ็นไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะทำให้คุณไปถึงฝั่งฝันได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นในอีก เจ็ด วันที่จะถึงนี้รักษาสัจจะวาจาของเราให้ดี ข่าวดีเรื่องงานข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแน่นอนนะคะ ขอให้เรามั่นใจในศักยภาพของตัวเองเข้าไว้นะคะ พิมพ์ เก้าเก้าเก้า รับพลังงานดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ